สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษในหัวข้อ Day of the Week ก็คือวันใน 1 สัปดาห์นั่นเองค่ะ ใครทราบบ้างว่า 1 สัปดาห์มีกี่วันและเป็นวันอะไรบ้าง 1 สัปดาห์นะคะมี 7 วัน ได้แก่ 1 วันอาทิตย์ 2 วันจันทร์ 3 วันอังคาร 4 วันพุธ 5 วันพฤหัสบดี 6 วันศุกร์ และ 7 วันเสาร์มี 7 วันนะคะ ในวันนี้เราจะมาดูว่าในแต่ละวันเนี่ยมีชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรค่ะ เรามาเริ่มกันที่วันแรกเลยนะคะ วันอาทิตย์ค่ะ Sunday นักเรียนสะกดตามคุณครูเลยนะคะ S U N D A Y Sunday วันอาทิตย์ เก่งมากค่ะ ต่อไปวันที่ 2 นะคะ วันจันทร์ค่ะ Monday สะกดตามเลยนะคะ M O N D A Y Monday วันจันทร์ค่ะ ต่อไปวันที่ 3 นะคะ วันอังคารค่ะ Tuesday สะกดตามนะคะ T U E S D A Y Tuesday วันอังคารค่ะ ต่อไปวันที่ 4 ก็คือวันพุธนะคะ Wednesday W E D N E S D A Y Wednesday วันพุธค่ะ ต่อไปวันที่ 5 แล้วนะคะ ก็คือวันพฤหัสบดีค่ะ Thursday สะกดตามคุณครูนะคะ T H U R S D A Y Thursday วันพฤหัสบดีค่ะ ต่อไปวันที่ 6 นะคะ Friday วันศุกร์ค่ะ F R I D A Y Friday วันศุกร์ค่ะ และวันสุดท้ายนะคะคือวันเสาร์ค่ะ Saturday สะกดตามคุณครูนะคะ S A T U R D A Y Saturday วันเสาร์ค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ